สบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน เอาพบพ้อกันยามเช้าทุกคนวันนี้ <laughs> หลังจากเมื่อคืนนี่ก็ออกไปล่าเบ็ดมื้อนี้ก็ ไปล่ายามเช้า เดี๋ยวเรามาลุ้นนำกันว่ายามเช้ามันสิเป็นจั่งใดเมื่อคืนนี้ บ่แอกเนาะทุกคนได้หลายกว่าหมู่ เนื่องจากว่าบ่แอกเบ็ดหลายแล้วก็ น่าสิมานแน่ <laughs> มีเสื้อสายมานอยู่อ้ายเพิ่นใส่เบ็ดมานตะกี้ ก็เลยสะพอนก็เลยตกรอบ เดี๋ยวเรามาลุ้นเบ็ดปลาก่อนเนาะทุกคน
มาที่หนึ่งมัน ปิดฟ้า
มื้อนี้ก็เช่นเก่าเช่นเคยทุกคนบ่แอกคำน้อยสะพร แล้วก็สาวลอย
ไปที่ทุกคน
ซื้อลอยอยู่หักเริ่มสิเฒ่าแล้ว <laughs> บ่แม่นเนาะ
ไอ้ก็อย่างนี้เรื่อยเลย
เช่นเก่าเช่นเคยแอกจักหยัง <laughs> ปลายามเบ็ดปลาละ
เบ็ดตายไปข้ามาก่อนแต่ว่า
โอ้ก็หลอนไปแหละ <laughs> เห็นว่าเบ็ดเคยถือกบก็จะห่าวแล้วนะโอ้งู
เนี่ย
งูดังแห่
แต่
ได้เห็นแต่หัวปลอยอยู่ ยาคูยาพ่อตอกปูงละ สิถือจักหลังอยู่บ่ล่ะ
เรื่องตัว แต่ฟ้ามัน
คือนิ่งแท้ คันนิ่งจังซี่น่ะบ่ถือ ดึงเอาดึงเอาล่ะ หัวหมอนี่คาบหยัง ถือแล้วพี่น้อง ปลาเข็ง
ที่ไหน
ตัวใหญ่อยู่
แต่ว่า
ใหญ่
บูแรกมันเหรอ
แต่ว่ากระปูเอาไปกินแล้วเดี๋ยวเสียสลอยปลด ถ้าเราใส่เบิดคืนน่ะเป็นจั่งซี้แหละทุกคนเบ็ดปลากระปูมันมัก กัดคันมันถืกปลา ส่วนหลายมันก็สิบ่อยู่ สิของ สิบ่ได้ลงไปมุดนะผมบ่
มีตลอดเลย
โอ้
ต้องเกินหนึ่งเนาะ ไม่ได้ค่ะ
เบ็ดของโอ้ถึกปลาดุกเด้
ฮะ
ถึกปลา โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตกน้ำตกน้าย้อน หลังแหลกแหกมาน
ใช้ดีไร
บ่แม่นหลังแรกดอกแต่ว่าหลังถึกหลังที่มันถึกเป็นหลังแรก
เหมือนเรา นั่นแหละต้องถือ
อ่ะถือก่อนให้ โอ้โห
เอามาเวท <laughs> คงกันนะ
สิลงก็ลงบ่ได้ มันเลิก ปลดจากไหนนะวันนี้อยู่ก็อยู่ในน้ำ
มันปักมือก่อนเลย
ฮะ
มันร้อนปักมือก่อน
นี่ทุกคนปลาดุกหางกดเหมือนเดิม
ก็ตายเหมือนเดิม
นี่ ตายแล้วหันเบิดคืนสดแจง
จะเป็นเรื่องฮะ
<laughs> คานขึ้นปันแข ทุกคนปลาดุกเทกระปูกัดกันเลยตาย อยากใส่ของ
มันจำแล้ว
ใส่อุโตแล้ว
แต่ว่าตอนนี้มันไปแล้ว
<laughs> ไปแล้ว
ใส่เอาความ
กบเหลือง ลองล้างสุดท้ายบัด
คือดิ่งแท้
ล้างนิ่ง ล้าง ถึกยังเลยถึกหลอน
มันแนมเป็นไงมันใจ
น้ำใส่แล้วแนมเห็นเนาะ เบิดเบ็ดปลาทุกคนได้สองตัว ใครโยมยังเหลือ
ได้ป่ะไอ้บอล
นี่ มุนเบิดกกขาว ว้าวพี่น้องของเฮาถือกบยามมื้อเช้า
ตัวใหญ่เติบ
ว่าแล้วเฮามันตอนเช้าเนาะเลย นี่ทุกคน กบน้องเฮามันก็ต้องถือเบ็ดเฮา <laughs> บ่สลู ตาบอดแน่นอนตัวนี้นะ <laughs>
มันยางมันจะที
ผู้ตาบอดนะสะพรพุ่น <laughs>
เป็นแอกอันนี้นั่นถึงปลาเห็ด
ปลาซิดขึ้นก้อนมันเลยบ่ถือ
มาโกะ
เดี๋ยวเฮาสิให้สาวลอยมาเอาทุกคนเพราะว่าสาวลอยใส่
เรื่องนี้แล้ว คืนนี้ช็อตเด็ดเด็ดไปบ่
กกเขามุนเบิด
คือขอหน้าคือได้เด้
กกเขาหน้าผู้ใดเด้มุน
คือบ่แน่
ลองเลย
จนเบิด
คือบ่แน่ใช่บ่
ก็
ก็ก่อนเลยเนาะ
โอ้สาวลอยทำการหักคา
ไม่ได้มัน
ก็มัน
มาแล้วเนาะ
อย่างน้อยยามมื้อเช้าเฮาก็
ก็ต้อง
ได้กบมาอ้างทุกคน
อ้าวของขวัญน่ะรุดเหรอ
อย่าเพิ่มท่วงติถือบ่ถือกันเนาะ เฮายังสิพยายามอยู่เฮาบ่ได้ลุ้นนะขนาดนั้น
ของขวัญน่ะรุด มึงดู
ใช่
รุดของขวัญ
มีหอยมันเยอะ
นี่
มีแต่หอยกบใหญ่ กบตัวซ้ำกันนั่นแหละแต่ว่าเบ็ดเฉพาะมันเป็นเบ็ดเก่าทุกคนมันก็เลยหลุดเก่าบ่แม่นธรรมดาได้เบ็ดเก่า <laughs> มีใส่เสียงอีก
เอา
<laughs> เพิ่นยังบ่ได้ลาวเบ็ดใหม่ ก็ว่าแหละทุกคนสาวพรเพิ่น
เอาสีอันนี้
ท่านได้เฮ็ดแค่เพิ่นเฮ็ดเบ็ดใหม่ก็สิมานกว่าเฮามี โอ้สาวร้อยบ่ให้จับนำเลยเบ็ดมานนี่นะ ไปทุกคนไปรุ่นหลังต่อไป
หญ้านี่ปลูกเอาก่อน
ฮะ
ปลูกเอาบ่หญ้า
หญ้าต้นนี้บ่ได้ปลูก
มันมาไม่ทีเดียว
มาน้ำขี้แกบ เขาพาว่าอันใดก็ว่าเอานำได้นี่ โอ้หลังนี้ยังบ่ร้อนอยู่
แต่รักเนี้ยเป็น
คือหน้าร้อนแท้
ให้ผมยังเห็น
เบิ่งนี่ ขามาจังได้ยาม <laughs> ฮะ
คือกู งูกินได้กันเลย
งูบ่กินขี้กระเดียมติ
ป้า
บ่มีผู้ใดถือกบัดนี้
ผมวิ่งดีแล้วเลยเนาะ
บ่มีวี่แววในสายตา
สุดหนักไม่น้อยก็คุณผู้ชายลูกหน้าอะไรก็ขึ้นไปนะ น้อยอยู่นะหาเรื่องก่อน
โอ้ยทำหน่อยคือขี้กระเดือนชัดตะเงืองอยู่
ละมันจ่อย กินหนัก
ของบ่แอกกะเงียบทุกคน แสมเก่าเงียบ น่าร้อยเนาะเฮาได้ทั้งปลาทั้งกบเลยได้
ขึ้นนี่นะเห็นบุญร้ายหมด
คืนนี้เฮ็ดบุญหลายเลยกบเลยถือกเบ็ดเฮา คืนนี้บ่ได้หยังทุกคนเอาละหวกไปปล่อย
มาชอบกัน
แต่กะเบ็ดกะยามเฮาบ่เบิดซ้ำ เอื้อยพาเฮ็ด
มันถือตัวแดน
แล้วเฮาเบิ่งสาวลอยเอ้ยสาวพรอันน้ำมักจับก็ส่งขาด หอยจะกบกันตี
<laughs>
โอ้ย เฮ็ดให้เฮาหวาดระแวงไปนำ
มาแล้วก็ตั้งโดน
แล่นนำกันจนสิฮอดครึ่งทางแล้วยังกัดกันอยู่ กัดกันปานหมาแท้
นิสัยดีสิ
ยามมื้อเช้าอากาศดีดีทุกคนแต่ว่า
ทักทายทักทาย
มีลมมาจักหน่อย คือเมื่อวานนี่มื้อที่ว่าเฮาถ่ายคลิปอันใส่ตอนแรกอะทุกคนในกล้องอะเสียงลมกระลุกกระลุกอยู่
เฮ็ดละบอลเก่านะที่อัน
สาวลอย เช้าซะยามเบ็ด
เดี๋ยวนะคือ
ยัดใส่ของเลยเฮา
กำลังไป
เอายัดให้แหน่
มันก็มีเก็บเยอะ เดี๋ยวผมลงคลิป
<laughs> อยากหูไปเบิ่งในคลิปบ่ <laughs> อยากหูว่าพวกในคลิปเฮ็ดดีไซน์เบิ่งในคลิป
จำบ่ได้ดอก
บ่เขาก็ต้องส่ายไปในมุมกว้างๆอย่างอยู่ ฮอดหน้าแปดไห้แล้วทุกคน
เข้าไปเลยก็อันนี้
ตอนนี้ก็ แจ้งสว่างตาแล้ว
ไปให้แต่ก็
หึ
ไปเฮ็ด
บ่ได้ไป
มันกดเนี่ยมา
มาตัวนี้ขวดแหน่จะตายเบิดแล้วนะ
นี่เนาะเนี่ยมาทางเวทใส่
หลัดเด้ ใครมันเพิ่นเอาเมียกะ เอาแบบซ้ำหวานแฮได้ปลาไม่ไข่หั้นนะ เอาเมียใหม่ได้ลูกพร้อม3คน
ออก ออก
<laughs>
ออก
ซ้ำหวานแฮถึกปลาไม่ไข่นะเนาะเอาเมียใหม่ก็ได้ลูก3คน
ไม่ใช่ไว้บอก
จังไหนใส่ไว้
บาย
งู งูหยัง
งูงูกับบา
งูกระบา
งูกระจายหมด
งูมีพิษเด้งูกระบา
อืม
ไปกระยามันเอาไว้ให้มันแพร่พันธุ์มันจังมา <laughs> มันจังมีงูพิษหลาย
มาต่อ
คนมากินงูเองน่ะนี่โอ้ยคนกินงูเองน่ะ
เอ้ามันตื่นเนาะ
มันน่ากลัว
เป็นเจ้าอะไรที่ห้องเกครับป้า
ล้างในชีวิตเดือนได้ไปเนาะ งูแรงก็
น้ำบกไม่แหละทาง
เงียบกริบพี่น้อง
เมื่อต้องก็ถือเนี่ย ล้างกล้องเอาจริง
เบ็ดสะพอนถึงยังบัดนี้ คือหลังกง
โอ้โห
ถึงงูอีกแล้ว <laughs> อุกอ่างน้ำเด้
มันกินกบไปลัง
รอบนี้นะ สิให้สาวลอยจับ งูดังแห่
เนี่ย
ฮักซ้ำเบ็ดกะ เฮ้ยเป็นตาญาติอะไรได้เว้ยมันพึ่งคออยู่ เรียบร้อยสะพร ทำการถิ่มแล้ว
ในการถิ่มเบ็ดล้างหนึ่ง เสืองูดังแหก็มี
บ่มีผู้ใดถือพอหลัง ป้าพี่น้องแหงเบิดแล้วนำนะ จงไว้แต่ห้อยกบ กับเบ็ดบ่แอก ที่ แห้ง <laughs> แต่ว่าบ่มีกบกิน ห้อยตีนกบน่ะเต็มอยู่ สงสัยมันสิกินแต่พวกละหวกไว้แต่เนาะมันคือบ่กินเบ็ด ทุกคนมีแต่ห้อย ห้อยเต็มอยู่
ที่ไอ้นี่ก็ไปคือหมูแค่หนามเต็มอันนี้หรอ
มันยับมาให้เทิงผนน้ำเต็มอยู่เนาะ บรรยากาศยามเช้าทุกคน ไก่เฮาน่ะมันออกล่าเบิดแล้ว บ่แม่นถือไก่แล้วบ่ลอย
แล้วถ้ามาดินหูมืดมาแต่ เขาบอกรู้ได้แล้ว
แยกกันอีกแล้วทุกคนกับสาวพร ยามมื้อเช้าบ่ค่อยเห็นเบ็ดผู้ใดถือปานใด เงียบๆนั่นได้บ่ฮู้ยามมื้อเช้านี่
จะล้างบตีนมา
ถืกบ่ลอยหลัง
ฮะ
ถืกบ่
อ๋อมันรู้สึก
<laughs> ถือกบเปื้อนขี้ตมอีกเลย หากบ่ถือก เด้หนูนะเห็นละ
กูปลาขายองเลยปลาขายองรุด
พี่หนูนั่น
ปลาขายองรุดเลยนะ
เด่นนะหนูทางหน้ามานะ
ปลาเขา
มาบ่เห็นว่าท่านหอนหนู
เลยมันก้าวพอดีแล้ว
นี่เรียบร้อยรอบนี้ เรียบร้อย หนูซิ่งพี่น้องกัดเขา เอาเบิ่งดูเลย
เรื่องอะไร
เอาหน่อยก็มันเปื่อน
เอาน้ำให้กบกบมันลงขี้ตม สองแต้มแล้วพี่น้อง
นี่หอมหน่อยไม่อยู่ใส่
ของเฮาใหญ่มาใส่
มา
เออให้กบ ผมให้ไก่ให้นก
มาไก่ไม่รู้
หอยกบหรือหอยไก่หอยนกวะ
มาไก่จะล่างกันไหนแก ตัวดึง
ใหญ่มาใส่กับบ่ถือคือเก่า หอยกบก็มีเนาะ มันบ่กิน เห็นหอดขี่กบตัวใหญ่ <laughs> แต่ว่ามันบ่กินเบ็ด มันปฏิเสธเบ็ดเฮาได้จังไดวะ
โต เอ๊ะ นั่นนะเราเถาแล้ว ปลาขายอง
หักกบนะบ่เห็น เป็นน้ำหมักเบ็ดแอค
ไม่ได้บอกเป็นนักเวทแอกเราเพื่อน ทิว
<laughs> ของเพิ่นพาเราเตะหันงาไม้ แยกกันอีกแล้วพี่น้อง
หักบนเนี่ยแล้วก็
วันแยก แค่นี้คือประมาณเท่าเนาะ เงียบเป็นปกติพี่น้อง
เข้าไปไปที่
ไป
หมดความเต็ม
คันหมดคันคือบอกเก้าให้มันเนี่ย
เบิกไงก็ที่
ฝนบ่ตกหลายมื้อเด้อทุกคน ฝนบ่ตก ประมาณ10กว่ามื้อแล้ว มีท้องห้องอีก นี่เบ็ด บ่ถึก
น่าจะเดินดินเดิน
กระปูขอดหูละบัด ฝนบ่ตก
เดี๋ยวไปดู
ตอนนี้
ก็
ปลาเค็งเลยเอามาลงน้ำเลย เค็งกับปลาซิวนี่แต่หอยกบใหญ่เนาะ การปลาลงน้ำ นี่ทุกคนเบ็ดสะพอนถือกบแต่เพิ่นลืม ลงฮอตเบ็ดผู้เฒ่าก็จังซี่แหล้วเนาะลงลืม
ก็สิบ่ฮักคายไปไปเลย
เอาไปเลยอีหลีบัดนี้ <laughs> โอ้ไวขนาดเนาะหลุดพ้นเหยียบปับเลย <laughs> ป่ะ <laughs> ไวขนาดหลุดพ้นเหยียบปับเลย จากคันใดเป็นคันใดแล้วเด้อ
งานกันเป็นไร
มันแห้งเลย
ว่า
ถือขี้กระเดือนลอยเบ็ดเฮานะ
ฮะ
ถือขี้กระเดือนมันขึ้นทอดแจ้ง
บ่ตี
โอ้มันน่ะดิ
ขี้ขันถือเด้
ถือขี้กระเดือน
อายก็งาของลูกมึงไว้
ร้อยเอาหน่อย
โอ้มันน่าถือกบ
มันก็เลยทั้งตัว
มันก็เลยส่งตัว
ได้ตัวเดียว
บ่แฮกเลยตัวเดียวยังไม่เศร้า เสียแซมให้เฮาแน่นอนอร่อยเนาะ
โตสุด
บ่ประสงค์ออกน้ำ
คันยามเบิดเนาะ
แต่ในยามเบิด
แต่ด้วยเดี๋ยวมาเอาเวทอีกแล้ว
ใช่
นะข้างหน้า
คือหมักถิ่มหมักปะแท้เนาะ คันผู้บ่าวก็คือสิถิ่มไปนำทางนั่นนี่แหละ
เนี่ย
จะไปให้เพิ่นแหน่
เอาไปถือเอาไปช้อนเลย
เนาะ ให้มันถือกบใหญ่สิบ่บอกซ้ำ
เอาเถอะเดี๋ยวจะบอกว่าไปตุยลืมเป็ด
สิเอาแต่เบ็ดไปส่งบ่
ไม่ใช่ยังไง
จักบ่เห็นคันเบ็ดซ้ำสงสัยสิบ่ได้ใส่
ที่จะห้องเกิดไป
เกือบลงไปเบิ่งซื่อๆ เฮ้ยเบ็ดเฮานะ เบ็ดกลางกบ
นี่ เฮ็ดให้กันเองนี่
เออ
มันด้วยด้วยมากัน
นี่เบ็ดนะถือกบอยู่แม่นบ่ เบ็ดเซาพร คือมักถิ่มมักปะแท้ ฮะเป็นอะไรแท้
เอาไงด้วย
เซาพรน่ะถิ่มแต่เบ็ด
เฮ็ดไห่นี่ไม่ได้ว่า
เว้นไฟใส่นั่นนะ
เจอเอ็น
บ่แม่นเบ็ดเฮาเนาะล่ะเนาะ ปะ
คุณดูเวทาง
แล้วหวกเลยมันตายแห้ง สายบ่ไหวแล้ว บ่ถูกซ้ำเลย
เดี๋ยวไปไหนเสร็จแล้ว
แมงดาน้อยก็มีเลย ยังบ่ตาย
กบเลยเลยก็อยู่ของ
ไป
กบไปทักค่ะเต็มแล้วเต็มบ้าง ใส่ก็ใส่เลยกบเลย
หนักตาเลย ไม่อยู่ตัวแล้ววันนี้
ตัวกระถางเลย คือไม่อยากเป็นงานการบด
เบ็ดบ่แอกถือเขียดโม
จะบอก
แล้วนี่สิให้เบิ่งนะอยู่บ่เขียดโมใหญ่นี่ โอ้เขียดโม เขาเจ้าไปหาสอนนกฮวกทุกคน
งานหัวคือบ่หลายๆ
ไปเอาละหวก
มันตายแดดไปแล้วบ่
ตัวใด
หน้าตัวตึง
ตายก็อย่ามัน
แล้วมันปล่อยอันนี้
บ่มีแนวใส่เด้เฮาปล่อยอยู่พี่ใด
เอาปล่อยอันนี้แต่บ่ เฮ้ย
ปล่อยอยู่พี่ใดบ่แม่นปล่อยนะหั่น
นั่นแหละปล่อยอันนี้แหละ บ่เกิน2มื้อ มื้อเดียว
บ่มันเป็นหางมันหางมันสิกุดแล้ว
นี่
จักหน่อยหางมันก็กุดแล้วมันก็เป็นกบแล้ว
เหลือก็
หึ
แมททาง ด้วยนะวันนี้แยกไว้หาอย่างทางกลาง เรียนเวทในเอสค่ะ
มีมาใส่อันเฮียงก็ดีได้บ่
เรือการรุด
ง่ายแล้วบ่ในกลาง
ง่ายจะดีเลยนะสอง
เอ้ยกินดอก
แต่บางเรื่องของหางเต็มมาด้วย
ขามัน
ทานเลย
หลุดอีกแล้ว หลุด หาเสือหลุด คืออีกแล้ว โอ้มีมานแท้
คือมันเถอะวะ
บอกให้ คือนี่กระทึกมันกระทึก
โอ้
เรื่องมันมานน่าจะ
สบายดีทุกคน ก็มาฝาก
กบโมแห่กบไอลี บ่แม่นเขียดโม
คือนี่ก็ได้ตัวใหญ่แล้ว
เมื่อคืนนี่ก็ถึกตอนเช้าก็ถึก
ไม่ชอบกระถือ
ใส่เป้าไว้แล้วตอนเพลมายามอีก
ถือก็ใหญ่ กบสี่ขาเลย คอยาวพออีก
กบสี่ขา <laughs> กบใช้สองขาเนาะเลย <laughs> สะพอนดินตลกแล้วเราก็ไหลวะ หัวคอนกันกับบ่ได้เว้ย บ่ถืกเพราะคน ไปนำทาง อย่างกำลังผู้ใหญ่มาบ่กัด ใกล้สิเบิดเบ็ดแล้วทุกคน ตอนนี้กะเหลือน้องสุดท้ายเนาะ
อืม
ข่าวเขาเจ้านั่นนะ ข่าวม่านเลยได้ทุกคนท้องบ่มีพ่อ แห่
เฮ็ด
<laughs> เหรียญได้เบิดเขาก็ยังลิ้น เขากำลังเริ่มม่านทุกคนแต่ว่า เกี่ยวตากฝนนะตัวเนาะ <laughs> ดำก่อนหมู่
เดี๋ยวก่อน ตากฝนก่อน
กอใหญ่เลยทุกคนมันเป็นหนอง เขากอใหญ่ๆ เริ่มม่านแล้วทุกคน ให้เดียวกันกับตัวที่ว่าเฮามาถ่ายคลิปมาดำนาซอยเขาเจ้ากับซาวลอยแล้วก็ บ่หอมน้อย กับเขาบ่คอน เขาเจ้าดำก่อนหมู่บ้านทุกคนก็เลยแบบ สิมานแล้ว <laughs> เขาสิมานแล้ว สิได้เกี่ยวตากฝนบางทีก็ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังอยู่ในเดือนสิงหาอยู่ เงียบบ่ถึก ลมพี่น้องลมน้ำมันก็เลยแห้งไว อีกอย่างก็คันลมจั่งซี้นะฝนบ่ตก เบิดเบ็ดแล้วทุกคนบัดอันนี้นะลังสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุดถือขี้กระเดือน เฮาสิเอาให้สาวพรเนาะทุกคนถือขี้กระเดือน
หมด ถือเป็นร้อยตัว
หมดกินอะไรหรอ
10ตัว20ตัว
เดี๋ยวมาเบิ่งสรุปผลงานของสาวพร เฮาน่ะขายบ่ได้บ่ได้หักขา บ่หลายสำเฮาเนาะเนาะ แน่นะทุกคนได้แต่ลูกกบทุกคน <laughs> ยามมื้อเช้าคือบ่ถึงเนาะ
ยามเช้า
ถึงแต่ยามกลางคืนแต่เก่านะยามมื้อเช้าถึงหลายเด้อเอามาใส่แต่เก่า
มีแต่ล้างรถ มีแต่ล้างรถ ใช่ก็
บ่แอกกับเฮาน้อยยังบ่ทันได้มาทุกคนผู้ไปทางผู้ คันทะลุป่าตัวนี้ไปก็สิเห็นบ่แอกกับบ่เฮาน้อย เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ทุกคนพ้อกันคลิปหน้า บางทีอาจสิไปใส่บอลใหม่ทุกคนบอลนี้กบมันยังบ่กินเบ็ดปานใด แต่ถามว่ากบมีบ่มีพี่น้องแต่ว่า กบมันก็คือกับคนนี่แหละ เวลามันเห็นอาหารน่ะบางตัวมันก็มักบางตัวมันก็บ่มักคนคือกัน อาหารบางชนิดที่ว่าเฮาบ่มักเฮาก็บ่กินนะทุกคนคืออย่างตัวอย่างเฮาเห็นหอยมันมากินปลาน้ำขอน แต่ว่ามันสิเมินๆเบ็ดเฮาหน่อยจักหน่อย ทั้งที่ว่าปลาน้ำขอนกับเบ็ดน่ะอยู่นำกันแต่ว่าบางคนมันมัก <laughs> กบบางตัวมันมักขี้กระเดือนมันก็กินทุกคน แต่บางตัวมันบ่มักมันก็บ่กิน สนั่นก็เลยเฮ็ดให้เฮาได้บ่หลายทุกคน ได้บ่หลายแต่ว่าได้พอกินพอป่น
ขอบคุณ
พอดีป่นพอดีป่นไผป่นมันเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายพอกันคลิปหน้า สลอยนะไปบ๊ายบายแล้ว